ภาวะปวดหลังในผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากภาวะที่โครงสร้างต่างๆของระบบกระดูกสันหลังเสื่อม ได้แก่เอ็นยึด กล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง หมอนรองกระดูกที่หมดอายุ และกระดูกเสื่อมที่ทำให้เกิดภาวะกระดูกงอก ซึ่งจะทำให้เกิดอาการเมื่อยหลังเวลานั่งนานๆ มีอาการปวดหลังเวลาใช้งาน ปวดหลังเวลาขยับมากๆ หรือทำให้หลังแข็งไม่สามารถขยับได้ นอกจากนี้ส่วนหนึ่งอาจจะปวดจากภาวะกระดูกบาง กระดูกพรุน ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มีอาการ แต่ท่านอาจจะมีอาการปวดจากภาวะกระดูกพรุนหรือกระดูกยุบก็ได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะปวดหลัง สมาคมเชียร์แห่งประเทศไทย มีท่าออกกำลังกายง่ายๆ สไตล์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งถึง 5 ท่า มาแนะนำให้ผู้สูงอายุสามารถปฏิบัติตามได้เองที่บ้านค่ะ
ครับแล้วก็มาในท่าที่4นะครับท่าที่4ก็คือการคลิกขานะครับสำหรับในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับการคลิกขาเราใช้การก้าวไปด้านหน้าเตะขาแล้ววางขาลงเพื่อ support ลดแรงเสียดทานของหัวเข่านะครับโดยการเราเริ่มจากการยืนขาชิดนะครับแล้วกางแขนเราเป็นตัว T ครับแล้วจะยกขาไปด้านหน้าขาขวาก่อนนะครับยกขึ้น แล้ววางขาซ้ายยกขึ้นแล้ววางขาขวายกขึ้นด้านข้างแล้ววางขาซ้ายยกขึ้นด้านข้างแล้ววางนะครับเราจะทำไปอย่างนี้ทั้งหมด10เซตนะครับพร้อม 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 ข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ในส่วนท่านี้นะครับเราได้ในส่วนของกล้ามเนื้อด้านหลังขาหน้าขาด้านข้างในของขานะครับในการเตะขาพยุงขาขึ้นและช่วยในการ support วางขาลงครับท่าที่5นะครับการหมุนแขนนะครับท่านี้นะครับเราจะเริ่มจากการยืนเท้าชิดนะครับและก้าวขาซ้ายไปด้านข้างนะครับและถ่ายน้ำหนักลงโดยที่ขาขวาตึงนะครับแล้วตั้งแขนด้านขวาขึ้น45องศามือซ้ายเท้าเอวนะครับแล้วเราจะหมุนแขนเป็นวงกลมนะครับหมุนช้าๆและขึ้นกลับมาจบในลายเดิมนะครับ10ครั้งนะครับเราจะเริ่มให้น้องทำให้ดูเลยนะครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5ในท่านี้นะครับเราจะได้กล้ามเนื้อส่วนของหัวไหล่ในการหมุนแขนนะครับและได้กล้ามเนื้อในส่วนขาด้านหน้านะครับที่เรายืน ยันน้ำหนักเอาไว้นะครับ
ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับแล้วก็มาในส่วนของท่าที่6นะครับก็คือการท่า step jack นะครับวิธีทำนะครับเราเริ่มจากการยืนขาชิดนะครับแขนชิดตัวแล้วเราจะก้าวขาขวาออกไปด้านข้างพร้อมกางมือออกนะครับขนานลำตัวแล้วก้าวกลับเข้ามาเอามือปิด แล้วก้าวขาซ้ายออกมือเปิดนะครับแล้วก้าวขาซ้ายกลับเข้ามาเป็นมือปิดอย่างนี้นะครับเราจะทำซ้ำตรงนี้ทั้งหมด10 ครั้งนะครับมาเริ่มนะครับ 5 6 7 8 1 2 3 4 5โดยท่านี้นะครับเราจะได้กล้ามเนื้อในส่วนของหัวไหล่ด้านหน้าหัวเข่าและข้อเท้านะครับครับแล้วก็มาในส่วนของท่าที่7นะครับก็คือการนอนปั่นจักรยานนะครับท่านี้นะครับเราจะเริ่มจากการนอนราบกับพื้นนะครับขาเหยียดตรงนะครับแล้วเราก็จะยกสะโพกขึ้นมานะครับในลักษณะของขางออย่างนี้นะครับเราก็จะเริ่มทำเหมือนการปั่นจักรยานนะครับ เริ่มปั่นช้าๆได้เลยนะครับปั่นนะครับ เราจะปั่นอย่างนี้นะครับโดยการนับ1ถึง20นะครับพร้อมนะครับ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็เอาขาลงไปในท่าเตรียมนะครับท่านี้นะครับเราจะได้ประโยชน์และกล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารร่างกายง่ายๆ ที่ผู้สูงอายุสามารถนำไปประยุกต์ทำตามได้เองง่ายๆที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีท่าบริหารอื่นๆที่น่าสนใจ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโครงการสรุปบทเรียนงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ร่วมกับสมาคมกีฬาเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีรับชีวิตวิถีใหม่